พระเอก MV คนล่าสุด ซงจุงกิ คอนเฟิร์มเตรียมเป็นพระเอก MV คนใหม่ มีรายงานข่าวนะครับหลังจากที่พระเอกซงจุงกินะครับปิดกล้องผลงานจากการแสดงในซีรีส์เรื่อง vincenzo ช่อง TVN นะครับไม่เท่าไหร่นะครับก็มีรายงานเปิดเผยว่ากำลังจะมีผลงานใหม่ให้แฟนๆได้ติดตามนะครับนั่นคือการปรากฏตัวใน MV เพลงใหม่ของศิลปินสาวเฮสะนะครับภายในวันนี้นะครับก็มีทั้งไซนะครับที่เป็น CEO ของค่ายนะครับ P Nation ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของเขานะครับกับซงจุงกิและศิลปินสาวนะครับเฮสะลงใน Instagram พร้อมกับข้อความขอบคุณซงจุงกิที่ตอบรับนะครับที่มาปรากฏตัวใน MV ดังกล่าวด้วยนะครับด้วยความซาบซึ้งว่า โดยศิลปินสาวนะครับเฮสะนะครับเป็นศิลปินที่น่านับถือมากนะครับเธอฉายเดี่ยวแต่งงานเพลงของเธอเนี่ยต่างๆมานะครับและเธอก็เคยมีผลงานมาแล้วนะครับสำหรับทั้งอัลบั้มของเธอเนี่ยก็เป็นระยะเวลานานพอสมควรนะก่อนที่จะมาย้ายค่ายร่วมงานกับค่าย P Nation นะในการมองหาหนทางที่จะสนับสนุนเธอให้กำลังเตรียมงานอัลบั้มใหม่ของเธอนั่นเองนะกับค่ายใหม่นะครับผมก็อยากที่จะช่วยเธอในเรื่อง MV นะ และเมื่อได้ยินเพลงไตเติลของเธอเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมก็คิดถึงนักแสดงคนหนึ่งนะที่เหมาะสมอย่างมากนะที่จะมาเข้าบทนะแม้ว่าผมเนี่ยจะรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้รู้จักเขามากดีพอที่จะขอให้เขามาช่วยเหลือที่จะมาเป็น ส่วนหนึ่งใน MV นี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาตอบรับอย่างดีและเขาบอกว่านะครับเขาเป็นแฟนเพลงของศิลปินเฮสะนะครับและขอขอบคุณ vincenzo ด้วยนะครับและนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับซงจุงกิก็จะได้เป็นพระเอก MV นะในเพลงของศิลปินสาวคนนี้นั่นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม